สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาวาดรูปดอกมะลิกันนะคะ ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ในวันแม่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีดินสอ เราจะใช้สีแค่สามสีนะคะ คือสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษมาด้วยนะคะ กระดาษอะไรก็ได้ที่สามารถวาดรูปได้นะคะ อ่าเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้ดินสอนะคะ วาดกลีบของดอกมะลิก่อน เด็กๆค่อยลากค่อยๆลากเส้นแล้วก็วาดมา เราจะวาดทั้งหมดห้ากลีบค่ะ คุณครูวาดด้วยมือข้างเดียว อีกข้างหนึ่งถ่ายรูปไปด้วย อ่า แล้วก็มีเกสรกลมๆตรงกลางนะคะ นี่ค่อยๆลากลงมา แล้วก็ลากเส้นตรง เราฝึกลากเส้นพื้นฐานกันมาแล้วใช่ไหมคะ ลากเส้นตรงจากบนลงล่าง เพื่อทำเป็นก้านของดอกมะลิ แล้วก็ทำใบด้วยค่ะ สองใบ นี่แค่นี้ อ่า คราวนี้เรามาระบายสี ใช้สีเหลืองก่อนนะคะ ระบายตรงกลาง สีเหลืองระบายตรงกลาง เพื่อทำเป็นเกสร ดอกมะลิจะมีสีขาว นี่คุณครูปัดสีออก ดอกมะลิจะมีสีขาวนะคะ เราจะใช้สีเหลือง ระบายเกสร แล้วเราไม่ได้ไม่ระบายที่กลีบนะคะ เราจะใช้สีฟ้า ค่อยๆ ลากเส้น นี่ทำขอบ เพราะว่าดอกมะลิมีสีขาวใช่ไหมคะ นี่เราจะไม่ระบายด้านใน คุณครูเหลือสีแค่นี้ สีคุณครูสั้นมากๆเลย อ่า เด็กๆค่อยๆวาดไปนะคะ แป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็จะได้ดอกมะลิวันแม่แล้ว ค่อยๆลากเส้น นี่เราได้แล้วดอกต่อไป หยิบสีเขียวมาค่ะ มาระบายสีก้านของดอกมะลิ เด็กๆค่อยๆระบายไปเลย นี่ เสร็จแล้ว มาระบายสีใบ ทำขอบก่อนนะคะเด็กๆ ทำขอบก่อน แล้วเด็กๆก็ระบายสีด้านใน จะได้ไม่เลอะเท อะนะคะ นี่ใบ ใบของดอกมะลิสีเขียว ใบที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อด้วยใบที่สอง อืม เสร็จแล้วค่ะ ดอกมะลิของเรา เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆ ดูคลิปที่คุณครูส่งให้ไปนะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษดินสอแล้วก็สี วาดรูปดอกมะลิส่งมา แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพตนเองคู่กับผลงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ